สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้าน imaim เปรมปรีกาแฟสดค่ะ มีผู้ชมของช่องหลายคนนะคะ ขอให้ช่วยทำเครื่องดื่มในขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ พี่เจก็จะทำชาและกาแฟและเครื่องดื่มในขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์เอามาให้รับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นนมสดเย็นค่ะ เป็นไซส์ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ
เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ มีอยู่แค่สามอย่างเอง อย่างแรกนมสด หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร สอง นมจืด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร และ สาม นมข้นหวาน ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เริ่มต้นทำที่เติมนมผสม เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นมผสมพี่เจผสมเอาไว้เพื่อความรวดเร็วนะคะ เท่ากับนมข้นหวาน ห้าสิบ มิลลิลิตร และนมจืด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ผสมกันค่ะ วิธีการทำนมผสมเพื่อความรวดเร็วในการทำงานอยู่ใน episode ที่ แปดสิบเก้า นะคะ หลังจากนั้นให้เติมนมสด หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ลงไปค่ะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ นำแก้วที่จะเสิร์ฟลูกค้ามานะคะ แก้วในคลิปขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เราก็ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ สำหรับส่วนผสมต้นทุนราคาขายพี่เจวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ โปรดกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ